ໂອ້ໂທ້ มาเด้อ มาเด้อ แกงเห็ดเผาะ เห็ดเผาะหนัง แล้วก็เห็ดเผาะฝ้ายปนกันเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ฝนตก ถือว่าเป็นใจอีหลี มาถืกช่วงฝนตก ก็ถือว่าได้กิน พุ้น มาเด้อ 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 เอ้า จักหน่อยตักใส่ถ้วยกินให้เบิ่ง เอ้า เห็ดเผาะเนาะ ฝนตก บรรยากาศฝนตก ก็เลยว่าบ่ได้ไปหาดอก ลัดซื้อเขาอยู่นำหนทาง เขามาขายอยู่ใกล้ๆนี่นะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดแกงเห็ดเผาะแซ่บๆ เอ้า ล้างก่อนบัดนี้เฮา อันนี้ก็ใบสิงไคเนาะ แล้วก็กับใบบักขาม เฮาสิต้มใส่แกงเห็ดเผาะมื้อนี้ เฮ็ดให้มันเป็นสูตรของมันเองโดยเฉพาะ นี่หัวสิงไคกับใบสิงไคเก็บมาแต่หนองเฮาเองหั้นแหละ เห็นบ่นะ หนองเฮาอยู่หั้น อยู่แคมหนองเด้อเว้ย แล้วก็ใบบักขามก็เก็บอยู่ใกล้ๆนี่แหละ เอ้า บัดนี้แซ่บคักบัดนี้ แล้วมันมาใส่หม้อ ว้าวโท้ ขาวดี เชฟใหญ่ เชฟปลาแดกมาเนี่ย ปลาขาว เอามาแต่น้ำของใหม่ๆ หลังพุ้น มีแต่โตใหญ่ๆเด้ เก็บปลาแดกไปกิน ใส่หม้อเรียบร้อยแล้ว ล้างแล้วก็ใส่หม้อจักหน่อย ถ้าให้ข้าวสุกแล้วก็จั่งใส่เลย ตอนนี้ยังนึ่งข้าวอยู่ เอ้า สีกข้าวเรียบร้อยแล้ว มีแต่ว่าถ้าให้ข้าวสุกเรียบร้อยแล้วก็ยังเอาเห็ดใส่ กำลังสีกข้าว อ้าว มาเฮาสิมาส่วยได้บัดนี้ ส่วยข้าว อ้าวโท้ ข้าวฮ้อน อายฮ้อนทวนๆๆอยู่นี่ เอ้า อย่าดอกบัดนี้ ไปเฮ็ดเห็ดเผาะต่อ เอ้า เห็ดเผาะใส่บัดนี้ สิค้างเห็ดเผาะ โอเค ค้างไป ปะไว้ประมาณจัก 20 นาที ส่ำมันฟดหั้นนะ คันมันฟดแล้วเฮาก็เริ่มเอาเครื่องปรุงลงใส่พุ้น โอ้โท้ ขาวจนพูนอยู่ อันนี้เมนูนี้แม่นใส่เกลือนำเนาะ เกลือลงแน่ แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใส่จักปั้นหนึ่งส่ำโป้มือนี่แหละ เพราะมันเป็นสูตรเนาะ แล้วแต่สูตร บางคนก็บ่ใส่ บางคนก็ใส่ โอเค ฟดแล้วเนาะ อ้าวโท้ ฟดแล้ว ฟดแล้ว เป็นตาแซ่บแล้วบัดนี้นะ พุ้น จักหน่อยเกียมตักใส่ถ้วยกินบัดนี้ เผาะฝ้ายปนกันเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ฝนตก ถือว่าเป็นใจอีหลี มาถืกช่วงฝนตก ก็ถือว่าได้กิน พุ้น มาเด้อ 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 ເອົາ ຈັກໜ່ອຍຕັກໃສ່ຖ້ວຍກິນໃຫ້ເບິ່ງ. ບັກພິກຂ່ານີ້ໄປຈີ່ມາຕຳໃສ່ແຈ່ວກິນ. ເອົາຂ່າເນາະ ເອົາຂ່າກັບບັກພິກມາຕຳໃສ່. ໂອເຄ ມາກິນກັບແກງເຫັດເຜາະ. ຫຼັງຈາກເຮົາຕຳແລ້ວກໍເຮັດແຈ່ວຂ່ານີ້ ໃສ່ກັບປາແດກແດ່ ແລ້ວກະແປ້ງນົວຕ່າງໆ ປຸງທົ່ວໄປເນຍ. ຕ່າງແຕ່ວ່າລົດຊາດມັນຊິແຊບ ກໍຄືວ່າເຮົາມີຂ່າພິເສດພິເສດ. ເອົາ ກຽມ ມາບາດນີ້. ໂອ້ ເທ ສົດນ້ຳມັນຮ້ອນ ຫຍ້ຳປອກ. <laughs> ລະວັງແຕ່ມີນ້ຳຮ້ອນແດ່ຢູ່ໃນຫັ້ນນະ.
ມັນຊິດັງປອກ
ຕັກໃສ່. ອ້າວ ເຫັດເຜາະຮຽບຮ້ອຍ ກຽມກິນ.
ມາ ເຫັດເຜາະ.
ຫຍັບເຂົ້າມາເນຍ.
ຫຍັບເຂົ້າມາ.
ແຈ່ວຂ່າ. ບໍ່ໄດ້ກິນດົນນະ.
ສັ່ງເຂົາກິນມື້ ອ່ານໝົດກ່ອນ.
ກິນນະ ກິນ. ລາບປາ.
ນີ້ລາບປານີ້. ອະລ່ອຍ ອະລ່ອຍ.
ກິນນະ ກິນ. ລາບປາ.
ນີ້ລາບປານີ້. ອະລ່ອຍ ອະລ່ອຍ.